เตรียมส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Ranger Stormtrak 4x4 ราคา 1,414,000 บาท คันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบให้กับคุณเติ้ลค่ะ คันนี้นะคะ คุณเติ้ลได้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย 1.99 48 งวด มาดูกันที่ชุดแต่งนะคะ ที่คุณเติ้ลอยากแต่งเพิ่มค่ะ ด้านหน้านะคะ คุณเติ้ลอยากได้เป็นกันชนหน้า HAMER ค่ะ พร้อมบ่วงแดงสองข้าง หนูก็จัดให้ได้ค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ คุณต้น request มาเลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นซุ้มล้อของ Raptor หนูก็เปลี่ยนให้เลยค่ะ มาที่แม็กยางนะคะ แม็กยางนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็น 27555 R20 ยางโตโยไทแล้วก็เป็นแม็กเลนโซ่ค่ะ หนูก็เตรียมให้ได้ค่ะ มาที่บันไดข้างนะคะ คุณต้นเลือกสเปคบันไดข้างมาเลยค่ะ คันนี้นะคะ HAMER รอบคันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ คุณต้นอยากเปลี่ยนเป็นครอบฝาท้ายที่เป็นสีดำด้าน ผสมกับสีดำเงา เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับรถมากยิ่งขึ้น แบบนี้เลยค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ กันชนท้ายก็เป็นของ HAMER ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจอยากมาดูรถ หรืออยากจะมาลอง test drive ติดต่อน้องฝนได้ที่ 0826198547 หรือมาพบกับน้องฝนได้ที่ฟอร์ดโชว์รูมพระราม 5 ขอบคุณค่ะ